วันนี้เรามาวัดยางใหญ่นะคะ วัดยางใหญ่เข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ มาถึงที่โบสถ์แล้วนะคะ ถึงที่โบสถ์แล้ว วัดตาพรานบุญนะคะ เนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวัดสีชมพูหรือวัดยางใหญ่กันนะคะ นี่นะคะ ก็มีงานยกช่อฟ้า ทำบุญ มุงหลังคาพระอุโบสถนะคะ เนี่ยค่ะ คนก็มากันเยอะเหมือนกันนะคะ มากันทั้งบ้านเลยนะคะ วันนี้นะคะ
Of Babylon. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive.